พี่ชื่อมุทิตาสาปีจ้ะชื่อเล่นอมวยนะคะ เจ้าของสวนสองสลึงแคมป์จ้ะ เราก็รับเล่นน้ำไปกลับแล้วก็กางเต็นท์แล้วก็ขายผลผลิตในสวนตามฤดูกาลนะคะ เราเอาของในสวนของเราแท้ๆมาขาย แล้วเราก็มีเสื้อที่ระลึกวิว เราทำวิวในสวนเรา
วิวสวนของเราเองนะคะสองสลึงแคมป์ค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่สวยงามไหมคะนี่
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเป็นของฝากที่ระลึกนะคะ ของสวน
ค่ะ
สองสลึงแคมป์นะคะ
จ้ะ
ก็มาชิมผลไม้แล้วก็นอนกางเต็นท์นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ซื้อของฝากที่ระลึกนะคะ
จ้า
เป็นกำลังใจให้กับชาวอ่าชาวสวนของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ตัวละเท่าไหร่นะคะพี่หมวย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเป็นไงคะสวยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ
ค่ะเรามีสองฝั่งนะคะ เพ้นสองฝั่งวิวสวนเรา
อ่า สวยงามค่ะ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวนะคะ มาติดต่อหรือสนใจสามารถได้ที่ไหนคะ
อ่าได้ติดตามที่ Facebook สองสลึงแคมป์เพจก็สองสลึงแคมป์สวนอาหมวยจ้ะทุเรียนภูเขาแล้วก็มีเบอร์โทร add ไลน์ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่จ้ะเราก็จะรับเล่นน้ำกางเต็นท์แล้วก็ขายผลผลิตในสวน
ค่ะ
เล่นน้ำเรามีค่าเล่นน้ำค่าเข้าแค่ยี่สิบบาท ราคาแบบพี่น้องมาหากัน <laughs> กางเต็นท์ก็หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เช็คอินได้ทุกเวลาไม่มีเวลาเช็คเอาท์ค่ะ คือให้ลูกค้ามีความสุขได้เต็มที่ คุณจะอยู่ถึงหกโมงเย็นเราก็ให้อยู่ เพราะพื้นที่เรากว้าง
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะขอบ
ค่ะ